มีผู้หญิงท่านหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีครับ หายตัวออกจากบ้านที่จังหวัดลพบุรีไปนานกว่า แปด ปี คุณแม่ญาติพี่น้องตามหากันมาอย่างยาวนานครับ สุดท้ายหัวใจผู้เป็นแม่แทบสลายครับ เพราะว่าลูกกลายเป็นศพนิรนามถูกฆ่าทิ้งน้ำในพื้นที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณฆฤณ กมุทโยธินพร้อมกันครับ
กลับแล้วลูก กลับมานั้นด้วยลูก โดนจิตโดนใจตำรวจจับมันได้นะน้องนะ แม่มันรับแล้วลูก
ทันทีที่เห็นกล่องบรรจุกระดูกของนางสาวธัญรัตน์พงษ์จีนหรือแอร์แม่แทบกลั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวเพราะนี่ถือเป็นการสิ้นสุดการรอคอยหลังลูกสาวหายออกจากบ้านที่จังหวัดลพบุรีนานกว่า แปด ปีและทิ้งไว้เพียงข้อความแชทให้ดูต่างหน้าว่าขอโทษฝากดูแลแม่และลูกด้วย แม้การกลับคืนสู่อ้อมกอดครั้งนี้ของครอบครัวจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังแต่ในฐานะแม่ก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างเพื่อทวงความยุติธรรมให้กับลูก
ก็ใจหาย เฝ้ารอลูกกลับ แปดปี แบบกลางคืนก็เหมือนไม่ได้นอนอ่ะคอยลูกอ่ะ เพราะมันเคยออกจากบ้านแล้วมันกลับมา
ขณะที่ญาติเชื่อว่าปมสังหารครั้งนี้มาจากเรื่องชู้สาวเพราะผู้ตายมักมีชายหนุ่มมาติดพันส่วนใหญ่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว
คือถ้าโดยปกติแล้วแอร์มันจะเจอกับผู้ชายลักษณะที่แบบว่ามีเมียแล้วอะค่ะ เข้ามาหาเยอะอะไรอย่างงี้ ก็เลยอาจจะแบบ ทางฝั่งแม่เขากลัวว่าอาจจะกลับไปคุยกับแฟนเก่าแล้วทางภรรยาเขารู้อะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้คือแค่แค่ข้อสันนิษฐานนะคะ หนูเชื่อว่าถูกฆาตกรรมค่ะ เพราะว่าถ้าดูจากบาดแผลแล้วไม่น่าไม่น่าเป็นการฆ่าตัวตายแน่ๆค่ะ
เราสงสัยใคร
อันนี้ หนูไม่รู้เลยค่ะ
กรณีดังกล่าวเริ่มต้นเมื่อ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันสุดท้ายที่ญาติพบตัวนางสาวธัญลักษณ์
กลับแล้วลูก
ก่อนจะมีผู้พบศพนิรนามสภาพไม่สมบูรณ์ถูกของมีคมที่ใบหน้าหลายแผล
กลับมานั้นด้วยลูก โดนจิตโดนใจตำรวจจับมันได้นะน้องนะ
และกระดูกตามลำตัวหักริมแม่น้ำชัยนาทป่าสักจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แม่มันรับแล้วลูก
ระยะเวลาที่เกิดขึ้นใกล้เคียงกันญาติจึงสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นนางสาวธัญลักษณ์กระทั่งเข้าสู่กระบวนการเก็บ ดี เอ็น เอ ผ่านไปนานสองเดือนจึงชัดเจนว่าเป็นบุคคลที่ครอบครัวพงจีนตามหา
หลังจากได้รับความยุติธรรมในการได้ร่างของน้องกลับไปแล้วเนี่ยก็ควรจะได้รับความยุติธรรมด้วยว่า ใครเป็นผู้ก่อเหตุจนวันหนึ่งเนี่ยถึงถึงมีการตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วรู้ว่าเป็นใครเนี่ยมันถึงค่อยมีการติดตามว่าใครเป็นคนฆ่าเขาซึ่งแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันอาจจะแทบไม่เหลือพยานหลักฐาน อะไรแล้ว
แล้วเราจะติดตามให้เพิ่มเติมมากขึ้นได้ยังไง เราก็เลยมาดูว่าจัด priority ว่าอะไรที่จะมีโอกาสเจอมากที่สุด ก็ค่อยๆไล่ตามลำดับไป ซึ่งทางมูลนิธิกระจกเงาจะเป็นคนลงพื้นที่ แต่ทั้งหมดมันจะมีการประชุมกันระหว่างสถาบันนิติวิทยาศาสตร์มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็ทางตำรวจ แต่สิ่งที่พบก็คือของคุณคุณแอร์เนี่ยเราเราพบไงว่าตรงกัน
การคลี่คลายปมการเสียชีวิตแม้ระยะเวลาจะล่วงเลยมานานแต่ผู้กำกับสภ.ท่าเรือยืนยันว่าตำรวจจะหาตัวคนกระทำผิดมาดำเนินคดีให้ได้ซึ่งตอนนี้ยังพุ่งเป้าไปที่การฆาตกรรม เอกมลศิลาโรจน์ถ่ายภาพครินทร์ กมุตโยธินเอาให้ชัด รายงาน
วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดี โหลดฟรีได้แล้ววันนี้